เอามาคุณผู้ชมคะช่วงนี้บรรยากาศของการรับสมัคร The Star สิบเอ็ด อู้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ
วิวันสุดท้ายของกรุงเทพนี่
ใช่แล้วเราไปเก็บภาพบรรยากาศการรับสมัคร The Star สิบเอ็ด วันสุดท้ายของภาคกลางมาให้ได้ชมกัน
อ๋อ
โอ้ยน้องๆเขาก็มากันเนืองแน่นค่ะ
หรอคะ
จริงค่ะ เอสพนาดรัชดาแทบถล่มเลยทีเดียว
อุ้
เราจะไปบุกตะลุยกันแต่ว่าเราไม่ไปนะ
ยเลิศ ค่ะ เอาเหรอ
เราไม่ไหวไปเบียดกับเด็กจริงๆเออเราต้องให้แบบว่าเด็กหนุ่มที่มีพละกำลังนะคะกำยำล่ำสันไป
เราเหนื่อย ค่ะ ดีค่ะ
น้องกั้งกับน้องซีดีรับหน้าที่นี้ไปค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกังคาวาอี้ครับผม
ผมซีดีคิเดเนะครับผม
ไอ้เอ้
ใช่เหรอ
เรามาเป็นตัวแทนของรายการสองสาวเล่าเรื่องอีอี
สองสาว ครับผมก็วันนี้นะพวกเราจะพาทุกคนไปดูนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะฮะทุกคนตื่นเต้นแน่นอนแต่เราจะให้น้องๆโชว์ความสามารถน้องๆพี่ๆคนไหนเต็มที่ครับ
ครับผม อ่า มาดูน้ำจิ้มกันก่อนดีกว่าว่า The Star สิบเอ็ดเนี่ยเขาจะเด็ดกันแค่ไหนไปเลย
ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลงจะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงนี้กูก้องไป
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อต้นครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมา
เดอะสตาร์เขาเปิดโอกาสให้อายุเพิ่มขึ้นนะครับก็
อ่า
ใช่ครับ
เลยก็เลยลองมาดู
ใช่ มาสายไหน
ก็เพลงช้าๆแล้วกัน
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงมารถเมล์สายไหน
ไม่ใช่โชว์นิดนึง
อ๋อ แค่รออยู่ตรงนั้นจะปีนขึ้นไปหา
เสียงดีนะ
ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้านั่นแหละดี
โอ้โห
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปริมค่ะ
อ๋อครับผม
ปริมครับผมรู้สึกไงครับวันนี้ตื่นเต้นไหม
โอ้คนเยอะมาก
ร้องแนวไหนครับ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเฮ้ยคนแรกมา
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมหวนคิดคิดแล้วคมคืน ฝืนใจเจียม
สวัสดีครับพี่
ครับผม
ชื่ออะไรครับผม
โยโย่ครับ
อ่าพี่โยโย่นะครับเตรียมเพลงอะไรมาร้องครับผม
เป็นเพลงคนใจง่ายครับ
อ่าคนใจง่ายจัดจ้าดาดา
อ่าใช่
จัดอ่าโชว์นิดหน่อยดีกว่า
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ยอดมากครับผมขอบคุณมาก
โอเค
ไม่รักฉันสักนิด
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น ดาวดวงนั้นและฝันคงมี
สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อทอมมี่ครับผม
เต็มตัวมายังไงบ้าง
ก็ซ้อมร้องเพลงมาเลยตื่นเต้นนิดหน่อย
ซ้อมร้องเพลง โชว์นิดนึงครับ
ขอสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ
เจ็บ และจริงๆก็พร้อมเธอไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ
โอ้โหเป็นไงบ้างฮะพี่แหม่มพี่ดอยครับ
ครับผม
สุดยอดจริง ๆ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ
ยอด
The Star สิบเอ็ด จะเป็นยังไงนะครับ ต้องรอติดตามครับ แต่วันนี้นะฮะพวกเราก็มาอย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้ทุกคนคอยติดตาม
ครับ
The Star สิบเอ็ด ด้วยนะครับไปแล้วครับ
ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับด้วยท่าว่า
สองสาวเล่าเรื่อง
อีอี
เย
เย้ bye bye
บ๊ายบาย
ขอบคุณสองสาวมาก
ไม่ใช่สองสาว